จูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว แฉหลักฐานเด็ด หนุ่มกะลาและสาวใหม่ หลังเมียชู้เล่นแรงแซะแรง ถึงขั้นกระทบลูกสาววัย3 ขวบ หลังจากที่หนุ่มกะลาได้ออกมาแจงรายละเอียดเพิ่มอีก ขอโทษภรรยาเป็นการส่วนตัวไปแล้ว พร้อมย้ำ อย่าไม่ได้หมายความว่าจะเลือกคนอื่นหรือไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นข่าว ยันพร้อมดูแลภรรยาและลูกทุกอย่าง ล่าสุด วันที่ 21 มิถุนายน 66 ในรายการโหนกระแส จูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว ภรรยาของหนุ่มกะลา ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆ โดยช่วงหนึ่งของรายการ จูน เผยว่า ตนรู้เรื่องนี้ประมาณปลายเดือนธันวาคม 2563 ถือเป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่งตอนแรกมีคนส่งมาบอกตอน ไม่รู้ว่าใครแต่ไม่มีหลักฐานอะไรมาก เราก็เริ่มสืบว่าคนนี้เป็นใครพอสืบใน Facebook ก็เห็นหลายอย่าง จากนั้นจูนก็เห็นรูปแปรงสีฟันคู่ ซึ่งมันเหมือนกับในบ้านน้ำหอมก็มีเหมือนกับบ้านเราเด๊ะๆยี่ห้อชาแนลช่วงนี้ใช้บ้านนั้นมันก็มีเซนผู้หญิงมันก็เริ่มเอ๊ะแต่คิดอีกมุมว่า เราอาจคิดไปเองอาจเป็นเรื่องบังเอิญ นอกจากนี้ จูนยังเผยอีกว่าตนโกรธสุดๆสาวคนสนิทถ่ายคลิปแซะจูนแต่ไปกระทบลูกสาว แบบนี้คนเป็นแม่ยอมไม่ได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้จูนเอ๊ะและโกรธมากที่สุด คือคลิปที่สาวคนนั้นคลิปอุ้มเด็ก และเด็กแต่งตัวเหมือนน้องมิว ลูกหนุ่มกะลาเหมือนกัน เห็นแล้วโกรธมากเหมือนเราเพิ่งโพสต์รูปลูกมาแล้วคลิปนี้ก็มาพอดีซึ่งในคลิปนี้มีการใช้เพลง รักควรมีสองคนของพรจันทพร เนยพัศวรรณและมีท่อนฮุกที่ร้องว่า แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิลิกอยู่บอกบ่เฮาเลิกบ่ได้กับคนมีฮักหมดใจไปแล้ว จูนบอกอีกว่า อันอื่นไม่เท่าไรแต่อันนี้เพิ่งโพสต์รูปลูกแล้วคลิปนี้มาเลย ลำพังแซะเราไม่เท่าไรแต่แซะลูกเรานี่เกินไป นอกจากนี้ยังมีโพสต์อื่นๆ เช่นบอกว่าดีต่อใจ เลิกเสือกเลิกส่องพอเราเห็นอะไรแบบนี้หนุ่มก็ไปถามเขา นอกจากนี้ยังมีรูปของหนุ่มกะลาที่โพสต์ แต่สาวคนสนิทก็เอารูปคล้ายกันมาโพสต์แล้วบอกว่าเห็นหมีไหมคะ และยังมีรูปอีกรูปที่สาวคนสนิทไปทำสปา และถ่ายรูปติดแขนของหนุ่มกะลาซึ่งตนก็มั่นใจมาสักพักแล้ว จากหลักฐานที่เห็นแต่ที่พีคสุดคือช่วงนี้ที่หนุ่มไปญี่ปุ่นกับเขา เมื่อถามหนุ่ม หนุ่มก็ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ยอมรับ